วันนี้วันพระอาจารย์เชิญชวนทุกท่านนะคะ สวดมนต์ทำบุญปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนา สร้างบุญสร้างกุศล สร้างพลังให้กับตัวเองค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันเสาร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ปีมะเส็ง สีมงคลวันนี้นะคะ ถ้าต้องการความราบรื่นในเรื่องของการงาน ต้องการความสะดวกสบาย ต้องการให้คนอำนวยความสะดวกให้เรา ใช้สีม่วงกับสีดำค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภเงินทอง ใช้สีเทา สีควันบุหรี่ สีบรอนซ์ หรืออีกสีหนึ่งนะคะ ใช้สีแดงได้เลยค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีเขียว ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ